เรียบร้อยค่ะพี่น้องขาอันนี้เก็บเข้าตู้แข็งเนาะเหลือจากลูกกินแล้วทอดแล้วห่อไปแล้วนะคะปอเปี๊ยะจ้า รับสักแพ็คไหมคะ ใส่ปอเปี๊ยะไก่วันนี้ไก่แน่นๆพี่น้องขามา เตรียมห่อปอเปี๊ยะกันจ้า มาห่อปอเปี๊ยะกันค่ะพี่น้องขาเนาะ เป็นคนทำน้อยๆกับเขาเป็นที่ไหนเล่า ไอ้ไอ้ห่อน้อยๆเนี่ย <laughs> ห่อปอเปี๊ยะให้ลูกให้เต้ากินเนาะอืม มาดูกันใกล้ๆแบบห่อ ง่ายๆ ห่อเล็กห่อใหญ่ตามใจนะคะ แต่ก่อนนี้ห่อรับจ้าง บอกเลยร้อยห่อนี่แป๊บเดียว เดี๋ยวนี้เราทำกินเองก็ธรรมดา อยู่เมืองนอกได้ความอดทนนะคะ อืม ได้เรียนรู้หลายอย่าง สิ่งไหนที่ทำไม่เป็น เราก็ทำได้ อยู่ที่ใจเราจะเอาไม่เอาเนาะมันก็เป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ประดอยนะคะทำให้เราได้รู้ว่าอืมมีอะไรบ้างที่เราทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็นี่เลยคือหัวใจสำคัญ ของการอยู่ในต่างแดนพี่น้องค่ะ จงสนุกกับมัน กับทุกเรื่องราว ที่เราได้เข้าร่วมเนาะได้ทำ จงภูมิใจในตัวเอง สวยบ้างไม่สวยบ้างก็ไม่เป็นไรเรากินเองนะคะ
กินที่ไหนก็ไม่รสชาตินี้หรอก
แม่เป็นคนทำอีลูกมานั่งกินแล้วพี่น้อง เบิ่งเอา <laughs> เรียบร้อยจ้า อันนี้เหลือจากลูกกินแล้วห่อไปนะคะ นี่ก็จะใส่เป็นถุงเป็นแพ็คแบบนี้เข้าตู้แข็งใส่สองแถวนะคะเดี๋ยวซีน อย่างนี้เลยจ้า ลูกมาก็จะมีให้กินตลอดเวลาปอเปี๊ยะห่อแล้ว